ทุกคนสวยงามมากภูเขาทางนี้ไปเขาเหล็กไฟจุดชมวิวหัวหินและทะเลอยู่ตรงนี้ทุกคนรถไฟอยู่ตรงนั้นอาหารใต้นี่ฮะไปกินไปกินอาหารใต้อร่อยมากมีระเบียงด้วยนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะไปกินอาหารใต้นครศรีของเอ่อพี่โสตรงเอ่อเรลลี่เวย์เรลลี่เวย์พลาซ่าตรงรถไฟเลยฮะทุกคนนี่ฮะ มาแซ่บต่อทุกคนไม่ไหวแล้วติดใจทุกคนอร่อยมากนครศรีนี่ขึ้นชื่อเรื่องแกงใต้ทุกคนเอาอะไรดีต้มขมิ้น ซี่โครงหมูผสมกันกับ ผัดเผ็ดสตอเมื่อกี้นี่แกงเหลืองทุกคนแล้วก็ แกงมัสมั่นนี่อร่อยมากจะตัดกับรสจัดๆแกงใต้แท้ๆเลยนะฮะอยู่ตรงรถไฟเลยทุกคนลงปั๊บเลี้ยวขวาทุกคนถ้าเกิดเดินตรงไปก็ลงทะเลสวยมากทะเลหัวหินทะเลหาดแต่ถ้าเกิดจะให้เป็นคลื่นใหญ่ๆฟ้าคำครามเข้มข้นนะฮะต้องไปหาดทรายน้อยเลยอุทยานราชภัฏเลยทุกคนดูจำปาดะสิของร้านแกงใต้เจ้านี้มีจำปาดะทอดด้วยทุกคนเป็นผลไม้ใต้ที่หาทานยากมากอร่อยมากทุกคนจะเหมือนขนุนไหม ทุกคนอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมา Kwanchanok Ville เลิศมากดูสิระบงระเบียงส่วนตัวโรแมนติกมากไปตรงนี้ก็จะวัดเขาต้นงิ้วใช่ไหมที่เป็นพุทธรูปไสยาสน์ที่นอนพระนอนที่สวยที่สุดนี่ไงทะเลเห็นไหม นี่ทะเลเห็นยัง นี่นี่นี่ทะเลทะเลเดินไปเนี่ยถึงทะเลเลยทั้งภูเขาทั้งทะเลพระตำหนักชมดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนไปวัดวงศาคีรีรามตรงเนี้ยวงวงเอ่อคีรีวงศารามก็ไปทางนี้ทุกคนสวยมากนี่ฮะทะเลไม่อยากไปไหนเลยมาพักที่นี่ทุกคนจ้ะนี่ฮะดูนอนที่นอนนอนสบายมากกลางคืนนอนทีวีปิดไฟแบบดูทีวีแบบเลิศมากนะฮะที่นี่มีทั้งแบบเอ่อรายเดือนนะชั้นเจ็ดชั้นแปดเป็นรายวันทุกคนคืนละห้าร้อยห้าสิบถูกมากทุกคนสำหรับวิวทะเลเห็นไหมนั่นน่ะทะเลเห็นไหมเดินไปเนี่ยถนนหัวหินแปดสิบแปดหัวหินเก้าสิบสี่ทะลุถึงกันหมดตรงนั้นก็จะมีออเพอร์วิลล่าสระว่ายน้ำสวยมากโรงแรมเลิศมากอลังการอาหารสร้างเออแล้วก็ Pearl at หัวหินใช่ไหมจะเป็นคู่แฝดกันเป็นที่พักที่แบบอลังการปังมากทุกคนมากินแกงใต้กันต่อหมดแต่เมาเนี่ยจำปาดะสิทุกคน นี่ฮะแกะก่อนนะ น้ำพริกก็อร่อยมากนะฮะทุกอย่างแบบทุกเมนูทุกคนไตปลาก็ของแท้ฮะเผ็ดเผ็ดแบบอร่อยเผ็ดแบบไม่เผ็ดจนทรมานนะทุกคนจ้ะแกงใต้นครศรีเอกลักษณ์นะฮะผักเนาะผักเนอะฟรีหมดเลยทุกคน แล้วก็ แกงใต้นครศรีปากพนังพวกนี้จะเข้มข้นหมดเลยฮะ อำเภอบางขันอะไรเงี้ยแกงใต้เขาจะเลิศเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ตรงรถไฟนะมาหัวหินอย่าลืมทุกคนร้านนี้เท่านั้นฮะ อืมอร่อยมากทุกคนอืม อร่อยมาก อร่อยมาก ดูที่ห้องเหมือนแบบอยู่บ้านเลยไหมถึงตู้เย็นมีกาต้มน้ำให้เรียบร้อยเลยทุกคนกระพุงกาแฟฟรีค่ะ เออกดอยู่นี่ ใครจะไปวังไกลกังวลทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูรูปอยู่ที่นี่ค่ะหัวหิน นะฮะ พระราชวังไกลกังวลรอเจ็ด สมัยรอเจ็ดใช่ไหมแล้วมาในหลวงรอเก้าอีกนะฮะทุกคนอยู่แต่พระราชฐาน ไปจากที่นี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าทุกคนขับรถไป เดี๋ยวเวลาปิดเปิดกี่โมงอ่ะทุกคน อ่ะมาดูเนื้อหาอย่างนี้ search หาข้อมูลได้ทุกคน นะฮะนะ ปิดห้าโมงทุกคน ข่าวถนนเพชรเกษมตำบลหัวหินเลยหาไม่ไกลทุกคนอ่ะดูเส้นทางกี่กิโล กินไปอร่อยไปพูดไป หัวหินเมืองขลังเสน่ห์ ทะเลสวยเมืองนักมวยดัง พระราชวังงาม สี่จุดเจ็ด กิโลเองทุกคน อืม หรอ อุ้ย สี่จุดเจ็ดกิโลเหรอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทุกคนทันไหมวันนี้ ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหม ทุกคน สี่จุดเจ็ด กิโลเองอะหรือไว้คราวหน้า จาก Kwanchanok Ville อร่อยมากทุกคนแกงใต้นครศรีแกงปักใต้นครศรีตรงเรลลี่เวย์พลาซ่าต้องไปหัวหินแล้วเอ่อพระราชวังไกลกังวลนั่นแหละเพิ่งจะสี่กิโลกว่านึกว่าเป็นสิบ อืม เดี๋ยวเดี๋ยววางแผนก่อน อร่อยมาก น่าไปนะ สามกิโลเองไปไปมามาก็บอกนะฮะพระตำหนักเปี่ยมสุขก็อยู่ในพระราชวังไกลกังวลไงรัชกาลที่เจ็ดทรงสร้างเอ่อพระพระตำหนักแห่งนี้ให้ถวายสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีไงฮะทุกคนและต่อมารัชกาลที่เก้าก็เสด็จใช้เป็นที่แปรพระราชฐานทุกคนไปดูเนาะพรุ่งนี้เราไปดีกว่าหรือจะไปวันนี้ดีเดี๋ยวไม่เป็นไรให้รีบกินอร่อยมาก อืม นี่บอลค่ะ บอล ปลากระพงอร่อยมากทุกคนใช่ไหมปลากระพงมันเนี่ย อร่อยมากจ้ะ อร่อยเลิศทุกคน อืมวางแผนใหม่อาจจะไปวันนี้เลยไหมนี่เพิ่งจะเที่ยง อืม อืมอร่อยมากนี่ไก่ต้มขมิ้น นะฮะกินทีละอย่างค่ะแกงใต้เนี่ยกินปนกันแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ อร่อยปนแบบ ขึ้นสวรรค์เกินไปอร่อยมาก สุดยอด อยู่ตรงรถไฟหัวหินเลยนะอย่าเข้าผิดร้านนะจ๊ะ อันนี้ชื่อร้านข้าวแกงปักใต้นครศรีค่ะ ตรงเดลลี่เวย์พลาซ่าตรงข้ามกับเอ่อแพตตี้คอร์เนอร์คาเฟ่นะฮะ อืมเลิศมาก อืม ไปพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเคลียร์ memory ไว้ถ่ายติดมันคืนนี้เดี๋ยวไม่พอ ถูกไหม ทุกคนไม่รู้หรอกเวลาแบบนั่งเคลียร์เมมลบเมมเลือกเมมจะโพสต์อันไหนจะเก็บอันไหน แล้วก็ไหนจะนู่นนี่นั่นโอ้โหมันแบบ ไม่มีเวลาค่ะทุกคน ไหนจะถ่ายเพิ่มไหนจะลบไหนจะเก็บเลือกกัน อร่อยมาก สุดยอดทุกคนจากแกงใต้ทำไมอร่อยอย่างนี้ ยูเนสโกต้องยกย่องค่ะ นี่แกงใต้ แกงปักใต้นครศรีตรงรถไฟนะเรลลี่เวย์พลาซ่าไม่ไกลจากเนี่ยค่ะโรงแรม Kwanchanok Ville ไม่ไกลจากเพอร์วิลล่าอุ้ยเพอร์วิลล่าโรงแรมสวยมากสระว่ายน้ำเลิศ แล้วก็นี่ค่ะ ที่ Kwanchanok Ville ดูสิอวดอวดทุกคนอวด อวดให้โลกรู้ว่าเรามีดีทุกคน ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนจำปาดะภาคใต้ก็มีผลไม้แปลกๆเลยลูกหยงลูกหยีมะม่วงหิมพานต์จำปาดะใช่ไหมผักหลงผักเหลียงอะไรเงี้ยโอ้โหเลิศของดีๆทั้งนั้นมะม่วงเบา อืมอร่อยฝากด้วยทุกคน ไม่ไหวแล้วอร่อยมาก นี่มันมัสมั่นด้วยนะมัสมั่นเข้มข้นมากคนใต้ทำอะไรก็อร่อยค่ะ ไว้ใจได้ อืม เลิศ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  อยู่ในร้านเราไม่กล้าพูดเสียงดังตรงนี้เต็มที่เพราะอยู่ในห้องเองค่ะ อืม ชั้นเจ็ดค่ะทุกคนสวรรค์ชั้นเจ็ดจริงๆทุกคน